สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางน้องเจนนี่ C4 โตเกียวมิวสิกสู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องเจนนี่ดีใจจนน้ำตาไหล หลังได้รับข่าวดีแบบนี้ บอสบิ๊กชื่นชมทันที ป๊าดแม่นข่าวดีอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้ละ แบบนี้นะครับผมต้องขออภัยนะครับ ก็คือว่าล่าสุดนะครับ เมื่อวานนะครับ ทางน้องเจนนี่นะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซพี่น้องนะครับ ผ่านเฟซนะครับ เจนนี่ C4 โตเกียวมิวสิกเพจนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ รับข่าวดีค่ะแม่แม่ บ้านผ่านแล้วนะ เย่เย่ ว่าซั่นครับนะครับผม น้ำตาจะไหล เดินเอกสารเพิ่มเติมทั้งวัน เสร็จแล้วค่ะ วันอังคารนี้นะครับ ก็คือมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้อนี้วันจันทร์นะครับ วันอังคารนี้หนูจะไปจดจำนองโอนกรรมสิทธิ์บ้านแล้ว สุดท้ายก็ทำได้แล้วค่ะ ว่าซั่นครับพี่น้อง พร้อมกับลงท้ายนะครับพี่น้อง เพิ่นก็แฮชแท็กชื่อนะครับ ขอบคุณบอสบิ๊กค่ะ ขอบคุณแม่ของหนูนะคะ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแม่ๆ FC ทุกๆท่านค่ะนะครับ แล้วทางน้องเจนนี่นะครับ เพิ่นก็บอกนำนะครับว่า ปีใหม่มีแพลนจะทำบุญบ้านนะคะ เดือนไหน วันที่เท่าไหร่จะแจ้งอีกทีค่ะนะครับ ตอนนี้ขอเก็บเงินก้อนใหญ่สักก้อน เตรียมความพร้อมก่อนนะคะ ว่าซั่นครับพี่น้อง ลงท้ายนะครับกับแฮชแท็กเจนนี่ C4 โตเกียวมิวสิก แล้วก็บ้านในฝันฉันทำได้แล้ว ว่าซั่นครับพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับน้องเจนนี่ คือต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องว่าผู้ใดที่เคยยื่นกู้ซื้อบ้านนะครับ บอกได้เลยว่าเอกสารนี่โคตรเยอะนะครับ ยิ่งบ้านราคาหลายๆล้านนะครับ บางคนนะครับบักหลายเดือนนะครับก็สิผ่านนะครับ บางคนบ่ผ่านก็เยอะแยะนะครับพี่น้อง แต่ที่นี่ก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอที่ตอนน้องเจนนี่ยื่นแรกๆเนาะครับพี่น้อง ก็ผ่านมาหลายเดือนเติบอยู่เด้ครับพี่น้องนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับได้รับข่าวดีเรียบร้อยนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้ว น้องเจนนี่จะมีบ้านในฝันของตัวเองแล้วนะครับ บอสบิ๊กกะแชร์โพสต์ทันทีเลยครับ ชื่นชมเก่งมากๆ แล้วก็ให้กำลังใจน้องเจนนี่นะครับ บอสบิ๊กนี่ชื่นชมเลยนะครับ เพราะว่าน้องเจนนี่นะครับมาอยู่กับบอสบิ๊กบ่กี่เดือนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ซื้อบ้านราคาหลายล้านได้แล้วเนาะครับผม หลังจากนั้นก็สิมีทั้ง FC เนาะครับ เข้ามาชื่นชม แล้วก็ยินดีนำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนมากก็บอกว่าเก่งมากๆ น้องเจนนี่เก่งที่สุดนะครับ เธอทำได้ เธอเก่งประมาณนี้ แล้วก็สิมีพระนะครับ พระชินจังก็มายินดีนำครับว่า ดีใจนำเด้อโยมพี่เก่งมากแล้วนะครับ น้องสแตมป์นะครับ สแตมป์โตเกียวมิวสิกก็มาคอมเมนต์คนเก่ง แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ พี่หนุ่มฟินแลนด์ก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ส่วนมากก็ยินดีด้วยนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่า ดีใจด้วยนะคะ เข้าใจความรู้สึกเลย มีความสุขมากๆ นะครับพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ เป็นเรื่องราวที่น่ารัก แล้วก็เป็นรางวัลสำหรับคนขยันนะครับ สำหรับน้องเจนนี่นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อบ้านได้แล้ว รอไปโอนกรรมสิทธิ์ก็คือมื้ออื่นพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ